อันเนี้ย
แล้วก็กินไปเฉยๆเลย
กินเลยใช่ไหม
อืม
ข้าวเหนียวทุเรียนบอกด้วย
ไม่ต้องบอกกินเลย
ข้าวเหนียวทุเรียนครับผม
พูด
ฮะ
ข้าวเหนียวทุเรียนด้วย
พูด
อะไรอ่ะ
อืม
พูดยังไงให้ถืออย่างนี้เหรอ
ได้ได้หมด
อย่า
ใช่อย่างนี้แล้วก็ข้าวเหนียวทุเรียนครับผม
ข้าวเหนียวทุเรียนเอา
เดี๋ยว อย่าเฝ้าเอาอันนี้วางไว้ทางนี้ก่อนอย่าให้เห็นซอสมันไม่สวย
อืม ข้าวเหนียวทุเรียนครับผมนี่เหรอหรือว่าเอาใหม่
เอออย่างนี้แหละอย่างนี้แหละแต่เอา
เอาอีกอ่ะ
energy ล้นๆข้าวเหนียวทุเรียนครับผม
ข้าวเหนียวทุเรียนครับผม อย่างนี้เหรอ่ะ เอาช็อตไหนอ่ะ
เอาเมื่อกี้
เอาแบบเมื่อกี้
ข้าวเหนียวทุเรียนครับผม เนี่ย
เออ
เออ
กินเลยนะ
อืม
เอาดีดิเอาดีบ้างเจ้
ด
เออเอาแบบนั้นแหละ
ี
เออ
เปิดไง
กินเข้าไป
แล้วต่อไปก็คือกินไปเลยกินตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปเลย
เนี่ย
ตายตรงทุเรียนโชว์ด้วยที่มีเนื้อทุเรียนโชว์ด้วย
กินหมดไหม
ไม่หมดก็ได้
อันไหนมีเนื้อยื่นให้กล้องดูหน่อย ตักอันที่มีเนื้อแล้วก็ยื่นมาที่กล้อง ไม่เห็นเนื้อเลย
พอแล้วก็ได้เดี๋ยวจะกินจนหมดก็แล้วแต่
อีกสักหน่อยแล้วกันเพิ่งได้1 นาทีเอง รวมกับพูดไปเรื่อยเมื่อกี้น่าจะเหลืออยู่30 วิ
พูดอะไรหน่อยสิ รสชาติเป็นไงอร่อยไหมใครทำ
กินบ่ปากบ่เบาแท้
สงสัยต้องให้เขาทำ ASMR ว่ะพูด
เออ เออทำไมเอ็ดบายแล้วอะไรเนี่ย ฮะ
ไว้กินอันไหนกรอบๆแล้วกัน
ไม่พูดขนาดเนี้ยเออ
ให้พูดเหรอ ให้พูดว่าอะไร
เมียทำมาฝากครับ
เมียทำมาฝากครับ อร่อย
กินแล้วยังไงทุเรียนมันอยู่ในป่า
อืม
กินแล้วรู้สึกเหมือนอยู่ในสวนทุเรียน
อ๋อคำนี้คำนี้เออ แล้วพูดว่าอะไรนะอืม
กินแล้วรู้สึกเหมือนอยู่ในสวนทุเรียน
อืม อืมคือเรารู้สึกเหมือนอยู่ในสวนทุเรียน
เดี๋ยวให้หมดก่อนก็ได้
ปล่อยมากอินฟูเขาดีแท้
ให้กินมาก่อนเหรอ อืม
สงสัยจะกินหมดว่ะ ไม่ใช่รีวิวกินแล้วเป็นสายกินจุแล้วทีเนี้ยกินจนหมด
กลัวกินไม่หมดแล้วเนี่ย
กินไม่หมด
เอาว่ากินให้หมดเพราะมันจะได้นี่ไงมันจะได้แบบโชว์ว่าหมด
อืมเอาแล้วเขาต้องกินเพื่อหน้าที่เขาจะแบบปกติจะกินไม่หมดแต่ต้องกินเพื่อหน้าที่
อืม ไม่กินพื้นที่ กินหมดไม่ได้ อืม พูดว่าอะไรนะ
กิน ความรู้สึกเหมือนอยู่ในสวนทุเรียน
ความรู้สึกเหมือนอยู่ในสวนทุเรียน พูดเร็วไปเปล่า
เอาสำเนียงปกติก็ได้
ความรู้สึกเหมือนอยู่ในสวนทุเรียนเลย
เละ
อืม
เอาจริงถ้าเจ้าไม่ชอบพูดเจ้าต้องทำ ASMR กินไปเงียบ
เออว่ะ ดีใจที่ได้ทำนะครับ จะ
ทำไม
ๆดีใจที่ได้ทำ
ทำคลิปเนี่ยเหรอ
จะได้กินคนเดียวหมดถ้วยเลย คนอื่นได้กินน้อยๆเราได้กินเยอะคนเดียวเลย อีกนิดเดียวก็จะอ้วกแล้วเนี่ย
เผื่อเอาไปให้ แม่ดู แม่ครับผมจะเป็นอินฟู
อืม
เอา ตลอด สองรอบสามรอบแล้ววันนี้
พอจะกินหมดแล้วพูดว่าไง
หมดแล้วครับอร่อยมากครับแล้วก็โชว์จาน
อร่อยครับผม
เอออะไรครับผมนั่นแหละ
ดันดันทอนมาเอิร์กเลยดิ
กินคำง่ายๆกินคำง่ายๆแล้ว
เอาไปลงเป็นคลิปใหญ่ได้เลยนะเนี่ย
ดันทอนเอิร์กเลยไหม
พี่แอนก็ลงไปเลยไม่ต้องตัด
ไม่ต้องตัดใช่ไหม
เมื่อให้สามีลองรีวิวอาหารครั้งแรก
กินร้ายขวดไหม ไม่ไหววะ
คือที่ตักให้เยอะกว่าถ้วยปกติเพราะว่าจะให้มันดูสวยไงก็ไม่ได้กะให้กินหมดนะ
หมดยังใกล้ยัง
อีกนิดเดียวก็จะ
อีกคำหนึ่ง
อีกนิดเดียวก็จะ อืม อิ่มสุดๆ
หลังจากนี้ก็จะไปนอน เพราะว่าน้ำตาลสูงปีดแล้วทีเนี้ย
คำสุดท้ายแล้วนะครับ เอาใจช่วยกันนะครับ กินได้ไหม
กินได้กินมาขนาดนี้อะ
อืม very good
อันนี้ไงที่เขาเรียกว่าตลกแดก
very good จริงๆคราวหน้าอย่าหาทำ
มีคิวต่อไปไหมคะ จะมีคิวต่อไปไหมคะ
ไม่มี พอแล้ว อิ่มแล้ว
ไปล้างถ้วย
เออ
ขนาดแค่ร้อง